สวัสดีครับ ผมกันเรสซิ่งนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับมาดูข่าวเกี่ยวกับเรื่องของภาษีรถไฟฟ้าในประเทศไทยเรานะครับ สำหรับปีนี้เป็นที่แน่นอนแล้วนะครับว่าจะไม่มีการประกาศใช้ภาษีรถไฟฟ้าหรือว่าส่วนลดต่างๆในปีนี้แน่นอนนะครับเขาเตรียมที่จะยื่นกันในปีหน้านะครับก็ต้องรอดูว่าปีหน้าจะเป็นยังไงนะฮะการเรสซิ่งขออนุญาตปูสั้นๆให้ฟังก่อนนะครับก็คือทางด้านของข่าวเรื่องของภาษีรถไฟฟ้าเนี่ย มีข่าวหลุดออกมานะครับก่อนงานมอเตอร์เอ็กโปว่าจะมีส่วนลดของแจกของแถมอะไรต่างๆนะครับในกลุ่มรถไฟฟ้ารถ EV บ้านเรานะฮะ ก็บอกว่าภายในปีนี้ก็จะมีการเคาะออกมานะครับแต่จนแล้วจนรอดตอนนี้นะครับมาตรการก็เลื่อนไปปีหน้านะฮะ พามาได้เรียงประเด็นข่าวเลยนะครับสำหรับทางด้านของเรื่องรถไฟฟ้าเนี่ย เขาเลื่อนนะครับเลื่อนที่จะเข้าครม.นะฮะทางด้านของเนื้อหาข่าวเขาบอกว่านะครับจริงๆแล้วเนี่ยจะมีการเปิดแถลงข่าวนะครับในวันที่ 28 ธันวาคมนะครับว่ามติต่างๆเป็นยังไงนะฮะแต่จนแล้วจนรอดนะครับก็มีการเลื่อนประกาศนะครับเลื่อนที่จะแถลงข่าวนะฮะเพราะว่าทางด้านของแพ็กเกจนี้นะครับหรือว่าเรื่องนี้ไม่ได้เข้าครม.ในปีนี้นะครับเขาก็เลยเลื่อนไปนู่นเลยนะครับปี 65 นะฮะว่าทางด้านของการเตรียมที่จะชงนะครับมาตรการต่างๆหรือว่าสิ่งที่เขาจะทำต่างๆนะครับจะเป็นประมาณไหนแต่ว่าเบื้องต้นนะครับทางด้านของบทสัมภาษณ์นะฮะทางด้านของรัฐมนตรีคลังนะครับเขาบอกว่าจริงๆอ่ะแพ็กเกจเนี้ยเขาเตรียมไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับว่าเขาจะทำยังไงเป็นประมาณไหนนะฮะแต่เบื้องต้นเนี่ยคือมาตรการนะฮะคือจะปรับลดไฟฟ้านะฮะในประเทศไทยเราเนี่ยให้ราคาถูกลงนะฮะนั่นคือเป้าหมายหลักเลยแต่ว่าด้วยวิธีการทำเนี่ยเขาก็มีเค้าโครงอยู่แล้วเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าทีนี้ทางด้านของการที่จะเข้าไปทางด้านครม.ให้ครม.เห็นชอบเนี่ยก็จะเป็นปี 65 นู้นนะครับก็ต้องรอดูนะครับว่าทางด้านของปี 65 จะเข้าตอนไหนเพราะว่าทางด้านของบทสัมภาษณ์เนี่ยเขาก็บอกว่ายังไม่แน่ใจนะครับว่าจะเข้าวันไหนและจะประกาศวันไหนนะครับ ทีนี้ทางด้านของประเด็นเรื่องนี้นะครับก่อนหน้านี้มันมีประเด็นหลุดออกมานะฮะเดี๋ยวการเลสซิ่งขออนุญาตพามาไล่เรียงให้ฟังก่อนนะครับ ประเด็นเรื่องนี้นะฮะก็เป็นทางด้านของหนังสือพิมพ์มติชนนะครับเขามีแหล่งข่าวรายงานออกมานะครับว่าทางด้านของงบประมาณ 40,000 ล้านเนี่ยยังหาไม่ได้นะครับ ทางด้านของมาตรการนี้นะฮะเดี๋ยวขออนุญาตเล่าให้ฟังสั้นๆก่อนจะมีส่วนลดอยู่ส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนลดเนี้ยจะมีส่วนลดอยู่ 150,000 บาทให้กับรถ EV นะครับที่ซื้อภายในแพ็กเกจเนี้ย เขาจะใช้งบประมาณอยู่ประมาณนะฮะ 40,000 ล้านซึ่งทางด้านของหนังสือพิมพ์มติชนเนี่ยเขาบอกว่างบเนี้ยยังหาไม่ได้ ทางด้านของงบเนี้ยเดี๋ยวขออนุญาตพาไปเจาะลงไปสักนิดหนึ่งนะครับ ทางด้านของงบ 40,000 ล้านที่จะมาทำส่วนลดนะครับ 150,000 บาทเนี่ย เขาบอกว่าเดิมทีนะฮะเดิมทีเนี่ยใช้เป็นงบกลางนะครับงบกลางก็คือเป็นงบที่เบิกมาจากหลวงเลยนะครับแล้วก็มาอัดเข้าไปเลยนะครับ ก็ถือว่าไม่ต้องไปรอทางด้านของกองทุนจัดตั้งกองทุนอะไรต่างๆนะครับเพราะว่าอาจจะช้าแล้วกองทุนเองนะฮะมันก็เป็นอาจจะไปตั้งจากกองทุนจากที่อื่นนะครับมาตั้งคือมันอาจจะไม่ได้ตรงวัตถุประสงค์ของรถ EV นะครับก็เลยตั้งงบกลางขึ้นมาเลยแต่ทีนี้ทางด้านงบกลางนะครับจากที่ดูปริมาณหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยเขาบอกว่านะครับอาจจะไม่เพียงพอก็ต้องมองหาทางด้านของการดึงเงินจากกองทุนต่างๆมาช่วยนะครับ แล้วก็ทางด้านของเรื่องถัดมานะครับก็เกี่ยวกับเรื่องของการเอื้อคนรวยนะฮะ ส่วนประเด็นนี้ทางด้านของการพูดคุยกันนะครับ ก็ต้องบอกว่าคนไทยส่วนใหญ่อันนี้ทางด้านของเนื้อหาข่าวของหนังสือพิมพ์มติชนนะครับเขาแจ้งว่าคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยมีกำลังซื้ออยู่ที่ 800,000 บาทนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าโครงการรถ EV นะครับที่จะมีส่วนลดต่างๆเนี่ยลดจนแล้วจนรอดนะครับ ยังไม่ต้องบอกว่าคนไทยส่วนใหญ่ยังไม่ได้ประโยชน์จากโครงการนี้นะครับมันก็เลยทำให้ทางด้านของ ทางด้านบอร์ดเองเขาก็ยังถกเถียงกันอยู่นะครับว่าทำประมาณนี้มันดีสำหรับประชาชนหรือเปล่านะครับแต่ทางด้านของตัวราคานะครับที่ปรับลดลงมาเนี่ยเอาจริงๆนะมันก็มีนะครับบางคันที่ถ้าเกิดแพ็กเกจนี้ออกมานะฮะก็จะมีรถหลายๆคันหลายๆรุ่นนะครับที่ราคาต่ำกว่า 800,000 บาทอาจจะเป็นไปได้นะครับหรือว่าอยู่ที่ประมาณ 800,000 บาทเนี่ยพอจะเป็นไปได้นะครับแต่จนแล้วจนรอดนะฮะก็อยู่ในช่วงที่จำเป็นจะต้องมาพูดคุยกันอีกสักระยะหนึ่งแน่นอนนะครับสำหรับทางด้านของบอร์ด EV บ้านเราว่าโครงการนี้นะฮะมันดีสำหรับคนไทยทุกคนหรือยังนะครับแต่ดูเหมือนว่าเขาจะพยายามทำให้นะครับให้คนไทยทุกคนได้รับแพ็กเกจนี้นะครับเดี๋ยวต้องลองดูต่อไปนะครับ ทีนี้ประเด็นถัดมานะครับที่หนังสือพิมพ์มติชนรายงานก็คือนะฮะ ทางด้านของแพ็กเกจที่เขาจะเปิดออกมานะครับตอนนี้ มีแต่รถจีนเท่านั้นนะครับที่ทำได้ ทางด้านของการค้าการขายนะครับแน่นอนว่ารถ EV ในบ้านเราเนี่ยมีน้อยอยู่แล้วนะครับแต่ทีนี้น้อยเสร็จแล้วเนี่ยถ้ามองดูนะครับในแง่ของ งบในการซื้อของคนไทยเรานะครับอยู่ที่ 800,000 บาทถ้ารับแพ็กเกจอะไรพวกนี้เสร็จแล้วนะครับก็จะมีแต่รถจากประเทศจีนเท่านั้นนะครับที่ทำราคาได้ต่ำกว่า1ล้านบาทและพอหลังรับจากแพ็กเกจเนี่ยก็จะเหลือสักประมาณ 800,000 บาทประมาณนี้นะครับก็จะมี2ค่ายก็คือ MG กับ Great Wall Motor นะครับ ซึ่งเรื่องนี้เขาก็ยังต้องพูดคุยกันต่อไปแน่นอนนะครับว่าทางด้านของ ค่ายรถมันพอทำเสร็จแล้วเนี่ยมีอยู่แค่2ค่ายเนี่ยเป็นการเอื้อหรือเปล่านะครับ สำหรับทางด้านของแพ็กเกจเนี่ยพอทำออกมา คืออธิบายง่ายๆนะครับ1เลยอาจจะยังไม่โดนใจนะครับอาจจะยังไม่เอื้อสำหรับประชาชนทั่วไปนะครับและ2อาจจะไม่เอื้อสำหรับค่ายรถอื่นๆนะครับเพราะมีค่ายรถอยู่แค่2ค่ายอ่ะที่พอทำเสร็จแล้วนะครับก็จะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้เต็มๆนะครับ ก็ได้สรุปได้นะครับว่าอาจจะไปแบบเอื้อคนรวยว่าอย่างนั้นนะครับสำหรับหนังสือพิมพ์มติชนเขาก็รายงานประมาณนี้เพื่อนๆสมาชิกสามารถจะเข้าไปอ่านเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวการเรสซิ่งจะฝากลิงก์เอาไว้ทางด้านล่างนะครับ แล้วก็มีกล่าวทิ้งท้ายเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับบทความเนี่ยนะฮะเขาบอกว่านะครับแหล่งข่าวเขาบอกมาอีกนะฮะ ว่าทางด้านของผู้มีอำนาจในบอร์ด EV เนี่ยเขาดึงบริษัทที่ปรึกษาจากต่างประเทศนะครับแต่ว่าที่ปรึกษาจากต่างประเทศเนี่ยเขามีประสบการณ์นะครับที่เป็นที่ปรึกษาของบริษัทพลังงานชั้นนำของไทยนะครับอันนี้เขาก็กังวลนะครับว่าทางด้านของบทบาทนะครับก็จะมีหน่วยงานได้หลายหน่วยงานที่ลดบทบาทลงนะครับแล้วก็ใช้ทางด้านของที่ปรึกษาเนี่ยให้มีบทบาทเป็นแกนหลักเลยนะครับในแผนที่จะทำ EV ของประเทศนะครับทีนี้ปัญหาก็เลยทำให้ทางด้านของฝั่งของบอร์ด EV เนี่ยเขาก็แหมก็มีหลายฝ่ายนะครับแต่ฝ่ายก็มีฝ่ายหนึ่งอะนะฮะคิดว่าแบบเอ๊ะมันจะไปเกี่ยวข้องกับบริษัทพลังงานชั้นนำของไทยหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจอันนี้แต่ว่าเนื้อหาข่าวไม่ได้มีเจาะลึกไปกว่านี้นะครับแต่เป็นแค่ว่าอาจจะเป็นกังวลนะครับอาจจะเป็นกังวลว่าในการทำ การทำ EV ประเทศไทยครั้งนี้นะครับอาจจะต้องได้ใช้เวลามากกว่าเดิมอย่างแน่นอนนะครับก็เลยทำให้ทางด้านของเรื่องของการประกาศใช้นะครับอาจจะต้องได้ไปถกเถียงกันใหม่อีกสักรอบหนึ่งนะครับว่าเขาจะทำยังไงเป็นประมาณไหนนะครับให้สำหรับแพ็กเกจนี้ออกมาและกระตุ้นการขายได้อย่างดีนะฮะ ทีนี้มาเรื่องถัดมานะครับเรื่องของการเบรกซื้อนะครับก็แน่นอนนะครับว่าข่าวเรื่องของแพ็กเกจรถ EV ในประเทศไทยเรานะครับมีข่าวออกมาเนี่ยช่วงก่อนงาน Motor Expo นะฮะก็คือก่อนงาน Motor Expo ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งนะฮะก็จะมีข่าวปล่อยออกมาประมาณเนี้ยนะครับแล้วก็มีประเด็นเรื่องของการส่วนลดอะไรพวกนี้นะครับ มันก็ทำให้นะครับทางด้านของประชาชนทั่วไปนะครับการเรซิ่ง ดูจากคอมเมนต์เพื่อนๆสมาชิกหลายท่านนะเนาะที่อยากจะซื้อรถนะฮะไม่ว่าจะเป็นรถน้ำมันหรือรถ EV ก็แล้วแต่นะครับก็อยากรอดูนะครับว่าทางด้านของการลดมาตรการครั้งเนี้ยนะครับเขาลดแค่ไหนนะครับแล้วลดราคารถ EV ลงมาเนี่ยมันจะเหลือกี่บาทนะครับถ้าเกิดว่าเหลือแบบต่ำกว่า 800,000 เนี่ยแน่นอนนะครับหลายๆท่านก็คงจะมองรถ EV มากไม่มากก็น้อยอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าทางด้านของรถ EV เนี่ยประหยัดนะครับประหยัดเรื่องของพลังงานนะครับประหยัดเรื่องของการซ่อมแซมแน่นอนนะครับเพราะอะไหล่มีไม่กี่ชิ้นนะครับรถ EV เนี่ยแพงสุดก็เปลี่ยนแบตนะครับแต่ส่วนอื่นๆเนี่ยก็คือซ่อมคล้ายๆกันนะครับกับรถปัจจุบันเราเนี่ยแต่มีอะไหล่น้อยกว่านั่นเองนะครับ ก็เลยทำให้ทางด้านของรถ EV ถือว่าเป็นรถที่น่าสนใจที่สุดตอนนี้นะครับถึงแม้จะยังไม่มีรถกระบะนะฮะตลาดประเทศไทยเรารถกระบะนี่คือ number one อยู่แล้วนะครับแต่ทางด้านของรถกลุ่มอื่นๆน่ะรถอีโคคาร์พวกนี้นะครับถ้าเกิดว่าราคาแบบอยู่สัก 700,000 บาท 800,000 บาทเนี่ยแล้วทางด้านของ มีมาตรการช่วยนะครับแน่นอนว่าผมว่ารถกลุ่มของ Eco Car เนี่ยก็ขยับขึ้นมาแล้วเล่นรถ EV อาจจะได้เหมือนกันนะครับ ก็เป็นการทำให้นะครับเป็นการชะลอการซื้อนะครับในช่วงนี้เดี๋ยวกันเรสซิ่งจะพามาดูตัวเลขในวันหลังนะครับว่าชะลอการซื้อเนี่ยมันมาจากส่วนไหนมั่งนะครับแต่ว่าก็จากเห็นนะฮะ มีทั้งทิ้งเงินจองเลยก็มีนะครับมีทั้งทิ้งเงินจองเลยมีทั้งไม่ตัดสินใจซื้อในช่วงนี้นะครับหรือว่าอาจจะ ไปซื้อรถมือ2ก่อนเลยก็มีนะครับก็เลยทำให้ทางด้านของกลุ่มธุรกิจยานยนต์บ้านเรานะครับอาจจะเงียบๆสักนิดนึงนะครับในช่วงปลายปีแต่คิดว่าก็ยังดีกว่าตัวเลขที่คาดกันเอาไว้นะครับตอนนี้ก็ต้องรอดูนะฮะว่ามาตรการนี้จะออกมาตอนไหนนะครับเดี๋ยววันหลังกันเรสซิ่งจะพามาไล่เรียงถ้าเกิดมีข่าวเพิ่มเติมนะครับขอบพระคุณอย่างสูงครับสวัสดีครับ